คุณแหม่มนะครับมีสิทธิ์เลือกเล่นก่อนนะครับหนึ่งหรือสองครับหนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสอง สองนะครับหมวดคำที่สองคำละหนึ่งคะแนนนะครับคำละหนึ่งคะแนนมีเวลาทั้งสิ้นนะครับสี่สิบห้าวินาทีนะครับถ้าไม่ได้คำไหนบอกข้ามไปเดี๋ยวเราจะวนกลับขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มสามสิบเอ็ดวันแรกของปีครับเดือน
มกราคม
มกราคมนะครับมานะครับการแสดงแบบนี้อยู่ที่ภาคใต้ครับมา การแสดงแบบภาคใต้มา
มา ข้ามค่ะมโนลามโนลา
ข้าม มโนรานะครับกระทรวงใหญ่ในการปกครองครับ
มหาชัย
มหาไทยนะครับมีสองขาเปล่งภาษาพูดกันได้ครับมะ
มา
พวกเราเนี่ยเป็น
มนุษย์มนุษย์
มนุษย์นะครับมนุษย์สิ่งไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นครับ
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์นะครับบรรจุไว้อยู่ในพระเจดีย์ครับ
มา
โอ้โหยาก
โอ้ข้ามข้ามข้าม
ข้ามนะครับการแสดงเรื่องเริงทั้งโขนทั้งละครครับเป็นมะ
มหรสพ
มหรสพนะครับคิดออกมาให้เห็นเป็นเรื่องเป็นราววาดมะ
มโนภาพ
มโนภาพนะครับชายาของพระมหากษัตริย์ครับ
มเหสี
มเหสีครับหมด
โอ้ยตายแล้วไอ้นั่น
หมดเวลานะครับ
ไอ้นั่นอะไรอ่ะในในใน
บรรจุไว้อยู่ในพระเจดีย์นะครับ
วัดวัดอะไร
มหาธาตุนะครับมหาธาตุเป็นเป็นพวก
เมื่อกี้บอกวัดวัด
อ๋อ
กระดูกนะครับเป็นพวกกระดูกของทำไปเยอะเหมือนกันนะครับทั้งสิ้นนะครับแปดคำแปดคะแนน ตัว แปดคำแปดคะแนนต่อไปตาของคุณกิ๊กสุวัจนีมากนะครับหมวดคำที่หนึ่งนะครับมีอยู่สิบคำเช่นเดียวกันนะครับมีเวลาทั้งสิ้นสี่สิบห้าวินาทีพร้อมนะฮะ พร้อมแล้ว เริ่มคำที่บรรพชิตเรียกสตรีครับเรียกว่า
บังสตรี
เรียกสตรีเรียกอะไรฮะเรียกผู้หญิงเรียกอะไร
เอ้ยข้ามข้าม
ข้ามนะครับย่านธุรกิจไทยในกรุงเทพย่านธุรกิจของไทยถนนถนน
รังสิต
ไม่ใช่ถนนอะไร
อะไรวะข้ามข้าม
ข้ามนะครับซีดได้แดงได้ไปตามอารมณ์เขาเรียกว่า
เอออารมณ์หน้าตา สีหน้า
สีหน้าคำว่าสีนะครับ
เออได้แล้วได้แล้ว
พูดเป่าเข้าหูแต่ไม่รู้เรื่องเลย
สี สีสีซอแต่สีซอให้ความฟัง
สีซอยควายฟันครับช้างพลายงาสั้นช้างสี
สีกาสีอะไรวะ
ช้างสีอะไรเขาเรียกง่ายๆ
ข้าม
เบะสีข้ามไหมครับ
ข้ามข้าม
ข้ามนะครับตัวขั้นกลางระหว่างท้องกับหลังอยู่ตรงนี้สี
สีเอลสีสะโพกสีกาสีอะไรวะข้ามข้าม
สีอะไร ไม่ใช่ โอ้โห จริงๆหมวดนี้ง่าย
ยากนะ
โอ้
หมวดนี้ง่ายมากเลยนะครับคำที่บรรพชิตเรียกสตรีบรรพชิตหมายถึงพระนะครับพระเรียกผู้หญิง
ง่ายเหรอ อ๋อ
สีกานะครับง่ายมากเลยสีกาตอนนี้กำลังฮือฮากันมากสีกาหม่ำ ครับ
ครับ แหมที่อย่างนี้แล้วตอบไม่ได้ที่ไปแย่งผัวคนอื่นแล้วแย่งง่ายเหลือเกินนะ
ตัว
แล้วมันเรื่องในหนัง
อืม แย่งหมอพิษไปสักชิ้นเชียว
โธ่เอ้ยย่านธุรกิจไทยในกรุงเทพสีสีลมนะครับแม่
นี่ อุตส่าห์ใบ้ขนาดนี้แล้วนะ
เออและคำนี้คุณหม่ำคุณหม่ำก็ใบ้ยากมากเลยช้างพลายงาสั้น
ครับ
ช้างสีดอนนะครับเรียกช้างสีดอน
มัน มันใบ้ยากมาก
ตัวขั้นกลางระหว่างท้องกับหลัง
สี สีข้าง
สีข้างนะครับสีข้างแม่จริงๆหมวดคำนี้จริงๆก็ง่ายนะง่ายนะไม่ยากทำไปทั้งสิ้นนะครับสองคำสองคะแนน
ง่าย
ถามจริง
อ่ะไม่เป็นไร หมวดคำต่อไปนะครับคำละสองคะแนนทำให้ได้เยอะๆนะครับบางทีอาจจะสับสนนะนะอาจจะสับสนหมวดหมวดคำต่อไปนะครับคำละสองคะแนนนะครับสามหรือสี่ครับ
ยังอีก สี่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 
หมวดคำที่สี่นะครับหมวดคำที่สี่ อ้าว คำละสองคะแนนนะครับ อย่างน้อยต้องทำให้ได้สามคำขึ้นไปนะครับเพื่อจะได้นำเข้าไปนะไม่งั้นก็ไม่ต้องแข่งเลยนะฮะ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว เริ่มขับเพลงยาวเล่าเรื่องแบบไทยๆครับ
เฮ้ย
นิทานตำรา
เฮ้ยคราที่นั้นคุณแผน
คุณช้างขุนแผนเรียกว่าขับ
หมอลำ ขับขับอะไรวะขับสีซอข้ามข้าม
ข้ามครับนาคิมพันไมหัวใจของเรื่องนี้ละครเรื่องอะไรครับช่องเจ็ดฉาย
กระสือ
ไม่ นาคิมพันไม
ต่อยจากกระสือ
เอ้ยเรื่องอะไรวะ
ไม่คิดเรื่องไม่คิดเล่นนะไม่คิด
เฮ้ยข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
ข้ามก่อนนะครับอาจารย์นักพูดสกุล
เฮ้ยฉลุยอะไรอะ
สกุลวงศ์มนทา
อะไรนะ
อาจารย์นักพูด
ข้ามข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ข้ามนะครับปูขาจรนอนหอยคนอื่นครับปูปูอะไรนอนอยู่ในหอยปูอยู่ในหอยปู
ปูเสือเสือ ปูปูดำปูนา
ไม่ใช่
ข้ามข้าม
ข้ามครับเทพีสูงใหญ่อยู่ในนิวยอร์กเทพี
สันติภาพ สันติภาพ
ไม่ใช่สันติครับหมด
เสรีภาพเสลาดารันไม่ใช่เหรอเส
เทพี ในนิวยอร์กเทพีเสรีภาพนะครับเสรีภาพนะครับหมวดคำว่าเสนั่นเองนะครับปูขาจรนอนหอยคนอื่นครับ
เส เสสวนค่ะ เส
ปูเสฉวนครับปูในหอย อาจารย์นักพูดสกุลวงศ์มนทา
เสรี
อาจารย์เสรีนะครับนาคิมพันไมหัวใจของเรื่องนี้
เสลาดารัน
โอ้โห นี่นาคิมพันไมมาเล่นกระสือได้ไงแล้ว
ไม่ได้ดูอ่ะ
กระสือเป็นหมอวิทย์แล้ว
ไม่
เล่นอย่างเดียว
โกงโกงโกงลำพึงซับเลยเลย
แม่น่าเสียดายอันนี้นะไอ้คำแรกมันค่อนข้างยากนิดนึงขับเพลงยาวเล่าเรื่องแบบไทยๆเป็นการขับเสภานะครับคุณช้างขุนแผนอะไร
เส
เคยฟังไหมกับเสภา
อย่างนี้ ไกรทองไกรทองตอนนี้ก็ขับเสภากันอยู่นะไกรทอง
อันนี้กระสือว่าขับได้
เอออืม
เฮ้ยคราทีนั้น สุดา มาละซี
อะไรอย่างเงี้ย
ไปแย่งผัวคนอื่นนั้นไม่ดี ทำอย่างนี้บัดสีนะสุดา
ตื่นเต้นเปล่าถามจริงตื่นเต้นหรือเปล่า
โอ้ พอไปได้คำแรกนะแบบไม่ไอ้นี่ไปเลยอ่ะเบลอไปเลยอ่ะ
อ๋อ จริงคำง่ายๆข้ามหมดเลยทำไม่ได้ศูนย์คำนะครับของเขาอีกสองเป็นสองคะแนน เพราะฉะนั้นคุณแหม่มไม่ต้องเล่นนะ
ไม่เล่นเหรอ
ไม่ต้องเล่นเลยแล้วกันเพราะว่ามีอยู่แปดคะแนนนะครับคุณกิ๊กมีอยู่สองคะแนนยังไงก็คุณแหม่มได้คำเดียวก็ชนะไม่ได้สักคำเลยก็ชนะอยู่ดีนะครับแล้วก็หมวดคำที่แล้วนี่ไม่ได้เต็มสิบด้วยเพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้ทำได้ยี่สิบเต็มเลยก็ไม่ได้ทองจาก
อยู่
เอฟ
เอ
แล้ว
อาร์สองศูนย์สองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นชนะขาดไปเลยก็ผู้ที่เข้ารอบนะครับคุณอนิสากระจายชัยกุลนะครับ
ฟอาร์ ครับ
เชิญเลยนะครับทางด้านนู้นนะครับ คุณกิ๊กแม่ได้ดีได้มาทางด้านนี้มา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 แม่น่าเสียดายนะครับตื่นเต้นนะสิ
อุ้ยไม่ได้คำแรกแล้วไอ้นั่นเลยอ่ะ
โอ้ไอ้นั่นเลยเหรอไม่น่าไอ้นั่นเลยนะ
ว่า
ยืนตรงนี้ครับอ่าแม่น่าเสียดายอ่ะไม่เป็นไรตรงนี้นะครับเรามีของรางวัลอีกให้เลือกให้เสี่ยงกันก่อนกลับบ้าน
ใช่
นะฮะ
มีห้าบาทอยู่ห้าแผ่นป้าย
ครับ
หนึ่งบาทอีกห้าแผ่นป้าย
เป็นทอง
อันนี้อันนี้เอา banner banner banner
แบนเนอร์โปรตีนนะครับแบนเนอร์โปรตีนถ้าเป็นอันใหญ่นะครับห้าบาทถ้าเป็นอันเล็กบาทเดียวยืนตรงกลางเลยครับ อ่าเรามาดูกันว่าคุณกิ๊กสุวัจนีนะครับที่เลือกมาได้เท่าไหร่นะครับหนึ่ง สองสามห้าบาทนะครับห้าบาท เรามาดูแผ่นป้ายอื่นนะครับมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเฮสลีโลชั่นนะครับเฮสลีโลชั่นเป็น ห้าบาทนะครับบ้านที่ดีนะครับครีมเทียมจากอเมริกานะครับหนึ่งบาทแลนเซอร์นะครับเรียกหาปากกาลูกนี้คุณภาพเรียกหาแลนเซอร์หนึ่งบาทนะครับ มันฝรั่งกรอบตรามันมันนะครับห้าบาท กระเบื้องโบราณตราลูกโลกนะครับเนื้อแน่นหนาปึกหนึ่งบาทนะครับแฟมิลี่ทีวีเล็กนะครับ ห้าบาทมันฝรั่งทอดกรอบรสบาร์บีคิวโปเตโต้นะครับหนึ่งบาทนะครับน้ำปลาแท้ตราหอยนางรมนะครับหนึ่งบาทและสุดท้ายนะครับซุปไก่สกัดตราหยางเฉิน ห้าบาทเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณกิ๊กสุวัจนีชัยมุสิกนะครับ
รับทองคำจากเวทีทองไปห้าบาทครับ